โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลิปแรก สาม คู่ยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีม เล่นเหย้าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า อาซัดอักมาจากเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษอักมาเนี่ยเพลย์ออฟเอาชนะกาลาตาสรายมาประตูรวม หกสาม นะครับแต่ว่าเกมล่าสุดฟอร์มไม่ดีครับแพ้ในลีกมาตัวหลักๆก็มีเพียคูปไมเนอร์คุมตรงกลางนะครับมีเอเคสโปดูเป็นตัวรุกข้างหน้าเป็นทรอยเพียรอดกองหน้าตัวเก่งเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับแมนซิตี้ในลีกมา ศูนย์หนึ่ง แต่ก็ได้พักมาเต็มๆนะครับเพราะว่าไม่มีโปรแกรมใน เอฟ เอ ครับตัวหลักๆก็เบนทันกูคูลูเซฟสกี้ส่วนเฮืองมินมาทิสเตลนะครับอาจจะได้ลุ้นออกสตาร์ทครับเจอกันมาในรอบ league phase บ้านสเปอร์เนี่ยสเปอร์เปิดบ้านเบียดชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองสเปอร์บุกมาเป็นต่อแม่แต่เพียงแต่ว่าอักมาเนี่ยทำให้เห็นเหมือนกันนะครับในวันที่ล้มกาลาตาสรายครับแถมสเปอร์เองจะว่าไปชั่วโมงนี้ฟอร์มไม่ถึงกับดีนักและมาเยือนก่อนด้วยครับเกมแบบนี้น่าวัดใจอาแซดอักมาเล่นในบ้านวิ่งสู้ฟัดนะครับพี่เจตมองว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านตัวเองคืนนี้นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ เค แอล เอ็น Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันไปดูเฟเนบาเช่จากตุรกีครับจะเปิดบ้านเจอกับกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตแลนด์เฟเนบาเช่เพลย์ออฟชนะอันเดอร์เลชมาประตูรวม ห้าสอง นะครับในลีกก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับเปิดบ้านถล่มอันตันยาสปอร์มา สามศูนย์ โจเซ่มูรินโญ่มีดาวดังเพียบนะครับเฟร็ดโซฟิยานอัมราบัตดูซานทาดิตข้างหน้าเอดินเชโก้มีโยเซฟเอนเนเซรีนะครับในขณะที่เรนเจอร์ล่าสุดลงเล่นในลีกแพ้คาบ้านกับมาเทเวลมา หนึ่งสอง ทั้งนั้นที่จัดเต็มพอสมควรนะครับมียัสฮาจี้วาคราฟเชอรี่นะครับข้างหน้าเป็นซิริลเดสแซครับเจอกันมาล่าสุดต้องย้อนไปแชมเปี้ยนลีก สองพันเอ็ด รอบคัดเลือกตอนนั้นเนี่ยเฟเนก็เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองเฟเนบาเช่เป็นต่อแม่ดูแล้วยังไงก็เสร็จเฟเนบาเช่ครับเรนเจอร์ช่วงหลังฟอร์มเป๋แถม เฟเนบาเช่บอลยี่ห้อตุรกีนี่ในบ้านแข็งโป๊กวัดใจเฟเนบาเช่จะเบียดแน่อย่างน้อยหนึ่งประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงนะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันอาแจกเนี่ยรอบเพลย์ออฟเอาชนะรอยัลซาลกิลัวมาได้นะครับในลีกล่าสุดก็บุกชนะอาร์มาเรซิตี้มา หนึ่งศูนย์ ตัวหลักก็ดาวี่คาเซนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับมีสตีเวนเบิร์กเฮาส์กองหน้าเป็นนั่นบ๊อบบี้เจอกับแฟรงก์เฟิร์ตล่าสุดลงเล่นในลีกแพ้คาบ้านกับเลเวอร์คูเซ่นมาเละหนึ่งต่อสี่นะครับเออร์เลียสเชอร์คี้มาริโอเกอร์เซ่นะครับฮูโก้ลาสันกองหน้าเป็นฮูโก้เอนกิติเก้นะครับเจอกันมาล่าสุดต้องย้อนไป ห้า ปีก่อนในเกมอุ่นเครื่องครับอาแจกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองอาแจกเป็นต่อแม่แต่ถ้าใครไปดูรูปแบบเกมอาแจกพี่เจนมองว่าไม่ถึงกับไหลลื่นนะครับแถมแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเกมสวนกลับอันตรายครับเกมแบบนี้เกรดบอลใกล้เคียงนะครับวัดใจแฟรงก์เฟิร์ตซื้อสองมุมพี่เจนมองว่าจะบุกมาไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับสรุป สาม คู่คลิปแรกชอบไปที่อาซัดอักมาเฟเนบาเช่และไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย